บริษัท A กับบริษัท B เนี่ยเป็นบริษัทในเครือนะครับผู้บริหารท่านเดียวกันโดย A เช่าตึก B ถามว่าข้อหนึ่ง A ไม่ต้องจ่ายค่าไฟให้ B ได้หรือไม่เพราะโซลาร์เซลล์ทำให้ B ลดค่าไฟลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของกิจการเนี่ยลงทุนสร้างตึกไปแล้วหกสิบล้านในนามส่วนตัวแต่เพิ่งจะดำเนินการเปิดบริษัทได้ในภายหลังด้วยทุนห้าล้านบาทประเด็นเราจะรับรู้รายจ่ายหกสิบล้านในนามบริษัทโดยเดบิตงานระหว่างก่อสร้างเครดิตเจ้าหนี้กรรมการหกสิบล้านได้ไหมครับ บริษัท A กับบริษัท B เนี่ยเป็นบริษัทในเครือนะครับผู้บริหารท่านเดียวกัน โดย A เช่าตึก B เสียค่าเช่าและค่าไฟ นะครับโดย B เนี่ยเรียกเก็บทุกเดือนต่อมา A ติดแผงโซลาร์เซลล์บนตึกของ B และ A ก็บันทึกค่าเสื่อมนะครับ ห้าหมื่น บาทต่อปีก็คง สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมนะมาเป็นสินทรัพย์อื่นก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าปีก็ สองแสนห้าหมื่น แล้วตัดปีละ ห้าหมื่น ก็แสดงว่าไอ้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย สองแสนห้าหมื่น แต่เขาบอกว่าแต่ A ยังต้องจ่ายค่าไฟเดือนละ ห้าพัน บาท หกหมื่น บาทต่อปีถามว่าข้อหนึ่ง A ไม่ต้องจ่ายค่าไฟให้ B ได้หรือไม่เพราะโซลาร์เซลล์ทำให้ B ลดค่าไฟลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันพิสูจน์ได้หรือเปล่านะครับ นะว่ามันลดลงไปได้จริงนะครับฉะนั้น ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ A เนี่ยยังต้องต้องจ่ายค่าไฟให้ B นะครับ แล้ว A เนี่ย จะต้องเก็บเงินจาก B ค่าไฟที่ที่ B ลดได้เนี่ย นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีตัววัดอะไรนะครับที่คุณบอกว่าลดไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย A จะต้องออกใบเสร็จไปไปเก็บ B นะครับนี่คือคำถามที่หนึ่งถ้าถ้าสรุปนะครับจากมุมผมเนี่ยผมก็มองว่า A ยังต้องจ่ายค่าไฟให้ B เหมือนเดิม นะครับแต่ A เองก็มีหน้าที่ที่จะต้องเรียกเก็บนะครับไฟฟ้าที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ที่ไปเข้ามิเตอร์ B เนี่ยนะครับซึ่งคุณบอกว่าคุณคำนวณได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คุณก็ต้องไปเก็บเงินเขา นะครับ หรือคำถามที่สอง นะครับ สามารถขายทรัพย์สินให้ B ไปเลยดีไหมคะจริงๆแล้ว A สร้างแล้วเนี่ยก็ขายให้ B ไปเลยดีกว่านะครับอันนี้ชัดเจนลดการใช้ดุลพินิจไม่ต้องมานั่งตีความเยอะแยะผมยังสงสัยอยู่เลยนะว่าทำไม B ไม่ทำแผงโซลาร์เซลล์เองตั้งแต่ทีแรก นะครับ บางครั้งเนี่ยบางทีพวกเราทำอะไรที่มันซับซ้อนเราตัวเองเรายังอธิบายตัวเองไม่ได้เลยนะครับ นะฉะนั้นเวลาปล่อยให้มันซับซ้อนนะครับจนเราเองยังงงเนี่ยนะครับมันก็เปิดโอกาสให้มีการใช้ดุลพินิจในการประเมินเรานะครับ เจ้าของกิจการเนี่ยลงทุนสร้างตึกไปแล้วหกสิบล้านในนามส่วนตัว แต่เพิ่งจะดำเนินการเปิดบริษัทได้ในภายหลังด้วยทุนห้าล้านบาท ประเด็นเราจะรับรู้รายจ่ายหกสิบล้านในนามบริษัทโดยเดบิตงานระหว่างก่อสร้างเครดิตเจ้าหนี้กรรมการหกสิบล้านได้ไหมครับเพราะว่าเอกสารชื่อที่อยู่เป็นบุคคลธรรมดา ส่วนอาคารและส่วนควบจะนำมาใช้ประโยชน์ในลำดับต่อไปครับ อืม ให้เบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะ นะครับ ของคุณภูเบศเนี่ย จะลงเป็นรายจ่ายของกิจการเป็นงานระหว่างก่อสร้างและเครดิตเจ้าหนี้กรรมการเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมันก็ทำได้นะครับแต่ก็มีขั้นตอนอีกพอสมควรว่ามีเหตุผลอะไรทำไมกรรมการถึงไปสร้าง นะครับแม้ว่าชื่อที่อยู่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับ อาจจะต้อง ย้อนกลับไปทำเอกสารรายงานการประชุมก่อนตั้งบริษัท นะครับว่าในช่วงที่ยังตั้งบริษัทไม่ไม่ได้เนี่ยนะครับแต่ว่างานตึกงานอะไรเนี่ยเราต้องก่อสร้างไปก่อนเพราะมันจะมี ธุรกิจเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเรายังสร้างบริษัทแบบจดบริษัทไม่แล้วเสร็จก็ลงหนังสือให้สัตยาบันกันไว้ว่ามีการประชุมก่อนดำเนินการเนี่ยนะครับว่ารายจ่ายที่กรรมการจ่ายเนี่ยนะครับสามารถให้ให้กรรมการหรือผู้ถือหุ้นหรือผู้ร่วมก่อการเนี่ยนะครับรับรองว่าเป็นรายจ่ายของบริษัทในภายหน้าเมื่อบริษัทได้ตั้งขึ้นแล้ว นะครับก็ต้องย้อนกลับไปทำรายงานการประชุมล่วงหน้าก่อนที่จะเปิดบริษัท นะครับถ้ายังไม่ทำนะถ้ายังไม่ทำก็ต้องย้อนกลับไปหน่อยนึง นะครับ ก็สามารถถือเป็นรายจ่ายได้แต่อันนี้ก็จะเหนื่อยกับการที่ต้องพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเลยตามเลยนะครับก็เป็นรายเป็นตึกของอาคารของกรรมการไปเลย นะครับแล้วก็กรรมการก็ให้บริษัทเช่าในราคาเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับอันนี้เป็นต้นแต่บริษัทก็จะแทนที่จะเป็นค่าเสื่อมก็จะเป็นเรื่องของค่าเช่า นะครับโดยกรรมการก็จะมีเงินได้จากค่าเช่าทอดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้อง balance ดีๆนะอันนี้ก็จะดีกว่าวิธีแรกเพราะเราทำไปแล้ว นะครับแล้วก็เหตุผลอีกอันนึงก็คือว่ามันอาจจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าบริษัทเป็นอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าทำไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็บริษัทก็ไม่มีปัญหาอาคารก็ยังเป็นของกรรมการเหมือนเดิม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แผนธุรกิจของเราด้วยนะครับคุณภูเบศนะครับจากสรุปจากคำถามเนี่ย ทางแรกก็คือลงเป็นรายจ่ายของกรรมการเออกรรมการได้นะครับแบบที่คุณตั้งคำถามไม่ได้แหละแต่ว่าให้กลับไปทำรายละเอียดประกอบให้ครบถ้วนนะครับการให้สัตยาบันการชี้แจงเหตุผลว่าทำไมต้องสร้างก่อนที่จะเปิดบริษัท นะครับหรือในกรณีที่สองก็คือเป็นของกรรมการไปเลยและบริษัทไปเช่ากรรมการนะครับ